หน้ามันเริ่มแย่
พอทราบว่ายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ
มารอดูว่าเขาจะขอใคร
สาม ยังสวย ยังเก่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมอง
เฮ้ย
ตาโต โหใครจะเชื่อว่าแม่คุณ มากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว และแจ๋วและจนนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บอกรักกันน้องเอ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย ฮะ จ้า เต้นให้เต็มที่เลยดิ เห็นเต้นกับคนอื่นเต้นแรงจังเต้นให้เต็มที่เลยนะ
เออ พี่พี่อย่าลำเอียงกับตัวพรีเมียมสิครับ
ใช่ลำเอียงอ่ะ
ใช่
พี่ ผมจะบอกนะ
ไม่น่ารักนะทำอย่างนี้ไม่น่ารักนะคะ
พี่ พี่พี่ ขอแค่
อืม
ตัวเนี้ยตัวทีเด็ดเลย
ที่เด็ดเหรอ
แล้วพี่ไปทำไม่เต็มใจงี้เดี๋ยวน้องเขาไม่ไม่พอใจนะอารมณ์เสีย พี่
ได้ได้
พี่ต้องจัดให้เต็มที่เลย
ต้องเต้นให้มันได้เต็มที่เลย
เต้นเลยเป็นเพื่อนเขาน้องหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้
อายอายเราต้องทำ
ทำไมอ่ะ
ลูกไปเข้าโรงเรียนแล้ว
ลูกเลยนะเออไม่พี่ต้องทำพี่ขอแบบว่าจริงจังให้น้องหน่อยอ่ะจัดไป
ขอเต็มที่นะครับพี่ขา
เต็มที่ให้น้องหน่อย
อีกสักหนึ่งรอบสำหรับสามสิบจังแจ๋ว
สามสิบยังแจ๋ว
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ
อะไรของมึงเนี่ยพี่ ฮะ ไอ้เหี้ยมึงจริงจังเกินไป ชื่อเสียงผมสะสมมานะพี่
โอ้ เห็นตูดขาวแหงเลย
ไอ้ดูเล่นกับกูด้วยน่ะเต๋า ดูพี่บาสเล่น
ขอใครจะเชื่อ บุญเหลือ
อายุมากแล้ว
สามสิบยังแจ๋ว และแจ๋วจนหน้า จี ที่แม่บอกเราเหลือกันน้องเอ๋ย
โถใครจะเชื่อ
ว่าแม่
อายุมากแล้ว
สิบยังแจ๋วน่าแจ๋วกันจน แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอาพี่ตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มอุ้ยอุ้ย สามสิบทำไม
ไปไหนอะ
โอ้ยอีเหี้ยใส่กางเกงในกระดาษด้วย อะไรของมึงเนี่ย
กูถามมันแล้วบอกดีใช้แล้วทิ้งเลย
เดี๋ยว
ก็มามาบอก
ไอ้เต๋า
มันบอกกู
กางเกงในตั้งแต่ที่รถมีเดียยังอยู่กันนะ
เออหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไร
หนูเป็นอะไรลูกหนู
อะไรลูก
ชูชกเขามารอกันหา
ชู ชูโชคมาลองกันหา
พอเลยพอเลย ไอ้สัตว์ไม่ต้องเต้นแล้วพอเลย มึงเต้นอะไรของมึงเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ยเลือดหมดแล้วเนี่ย
ใช่มันไม่น่าแรงขนาดนี้
ป้าแก้วป้าเลือด
ทำท่าจะเหลือขยะ
ฟ้องฟ้องหัวหน้าด้วย
กูเด็กคุณดวง
มึงเด็กคุณ
พอเลยนี่มึงเต้นนี้ไปเลย มึงไปเลย
ก็มึงบอกมันมันเนี่ย
มันเหี้ยเลยกูเลือดแล้วเนี่ย พอเลยไม่ต้องเต้นเลย
เหมือนจะมีเรื่อง
ไปเลยไปมึงจะไปไหนก็ไปเลยนะ ไปเลยมึงอีกตัว แม่งไม่เคยช่วยกู เวลานั้นพากูลงแรงมึงไปเลย วางกู พรีเมียมตัวมึงพรีเมียมมึง อืม กูถามมึงจริง มึงสวยกว่ากูตรงไหนเนี่ย
พูดเหมือนบ้านมึงไม่มีกระจกเนาะ ลักษณะเหมือนดูในอ่างล้างตีนเหรอคะ
นี่ถ้าดีกว่ากูกูจะไม่พูดเลย ไอ้เหี้ยหน้ามันไหนเขาคบ
นี่ขนาดกูลบออกแล้วนะ
มึงไปเลยมึงจะไปไหนไปเลย
กูจะไปแต่อย่าเหยียบกูไว้
ไปเลยมึงไปเลยไอ้ฮิปโปป่วย ไปเลย
โอ้ ว่าเขาถูก
เฮ้ยอะไรหนู
เลอค่ะ
นั่นหน้าเหมือนที่โปจริงด้วย
ไปเลย
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ